สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ องค์เทพเสริมดวง
องค์เทพเสริมดวง
วันนี้เสนอตอน
นะ ใครอยากเจริญก้าวหน้า นะ หรือตามหาความก้าวหน้านะ ให้บูชาองค์ท่านท้าวมหาพรหม อันนี้จริงครับนะ หลายพื้นที่เนี่ย การบูชาท่านท้าวมหาพรหมเนี่ย ดีกับผู้ที่บูชานะครับนะองค์นี้สวยนะครับอลังการงานสร้าง หลายปีผ่านไปผมเพิ่งเจอนะเนี่ยแบบนี้ที่สร้างคล้ายกับที่ผมบูชา เมื่อก่อนองค์แรกๆนะเนี่ยองค์เนี้ยเนี่ยผมเพิ่งเจอ นะ ผมนึกว่าไม่มีการผลิตอีกแล้วนะเนี่ยรุ่นเนี้ยยังมีการผลิตอยู่โอ้โหผมเจอดีใจมากเลยนะ กว่าจะได้เนื้อแบบนี้กว่าจะได้แบบลักษณะแบบนี้
หน้าตาแบบนี้หุ่นรูปร่างอย่างนี้ใช่ไหมคะ การนั่งแบบนี้มือแบบนี้
ใช่ ซึ่ง ธรรมดาแล้วอ่ะเมื่อก่อนนะเคยหาได้บ่อยๆเดี๋ยวนี้ไม่มีนะไม่มีผลิต นะเนี่ยเพิ่งมาเจอเนี่ยนะ มาครับนะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับเนี่ยเราก็มาเล่ากันนะถึงว่าท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยมีความสำคัญนะครับกับคนที่ต้องการความเจริญก้าวหน้า และหลายๆคนที่ต้องการ มีชื่อมีเสียงเพราะท่านเนี่ยถือว่าเป็น ผู้เป็นใหญ่และนอกจากผู้เป็นใหญ่ยังไม่พอท่านเป็นผู้ดูแล ศาสนาพุทธด้วยถือว่าดูแลศาสนาพุทธนะเพราะว่าตอนที่ไม่มีใครมาเชิญพระพุทธเจ้าสอนมนุษย์เนี่ย ท่านถือว่าเป็นผู้รู้และเป็นผู้ที่มากล่าวอาราธนาเชิญพระพุทธเจ้าออกสอนมนุษย์นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
พระพรหมาปริภายะตติยัมปิพระพรหมาปริ
พระพรหมาปฏิภาหายะ
อิติสุคโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคา
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคามามิหังพรหมาจิตตังปิยังมามัง
พระพรหมมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมะมะ
นาชาริตินามาพะทะนามาอาอุเมกะโม
นาชาลิตินามะพะทานามะอาอุเมกโม ปิโย
ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง
เทวมนุสสานังปิโยพรหมา มุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทริยังนามามิหัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง นะอ่ะนะ บทเนี้ย ผมจำได้ความรู้สึกนะเมื่อก่อนผมได้ยินคนสวดแล้วก็แว่วมาในหู
ค่ะ
มันมีความรู้สึกว่าศรัทธานะมนุษย์เราเนี่ย จะดำรงอยู่ได้หนึ่งต้องมีความศรัทธาเมื่อมีศรัทธายังไม่พอ ต้องมีการบูชาจริงการกระทำจริงนะ หลายๆคนเนี่ยบอกว่า พระพรหมเนี่ย ผมเคยได้ยินในตอนเด็กๆท่านมีทั้งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ในบทบารมี30นะ
ค่ะ
ผมยังจำได้ว่าคนที่จะมีความเมตตาจะมีชื่อมีเสียงได้เนี่ยหลายๆคนที่ช่วยคนมาตลอดหลายชาติภพเนี่ยต้องมีความหนึ่งความเมตตาสองมีมุทิตาอุเบกขา นะมีความกรุณาให้กับผู้คนนะแล้วผมก็จำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนานแล้วนะ ในหนังสือเคยเขียนไว้ว่าพุทธเจ้านะองค์ปัจจุบันเนี่ยของเราเนี่ย ตอนแรกท่านน่ะ คิดในใจว่าสิ่งธรรมเนี่ยมันลึกซึ้งมาก ธรรมเนี่ยลึกซึ้งมากๆแล้วไม่มีใคร
หมายถึงธรรมะ
ธรรมะของ
บทเขาเรียกอะไรคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย
ใช่มันละเอียดมันลึกซึ้งแล้วมันจะมีใครเข้าใจได้ไหมท่านเลยคิดในใจว่าหรือเราจะชิงทิ้งร่างแล้วหนีเข้านิพพานไปเลยดีกว่าถ้าตอนนั้นท่านคิดอย่างนั้นเสร็จด้วยว่าท่านท้าวมหาสัมบดีพรหมก็เกิดความตกใจ ได้หาย กายนะจากหายเขาเรียกว่าหายรูปกายเนี่ย
ล่องหนเนาะ
ไม่ใช่หายรูปกายนี่หมายถึงว่าได้แปลงได้หายรูปกายนี่หมายถึงว่าท่านตกใจท่านเลยมานะมาปรากฏต่อหน้าพระพุทธเจ้าแล้วบอกเราก็กราบอาราธนา
หายตัวหายตัวนะ
หาย
ใช่ไหม
นั่นแหละเคลื
เออ่
อนกายมาไง
เคลื่อนกายอ่า
มาหาพระพุทธเจ้าเสร็จแล้ว ก็บอกว่ายังมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าและผู้ทรงปัญญานะจอมสิริมหาอมาตย์หมายถึงว่าผู้ที่มีความรู้ทั้งหลายเนี่ยที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะในศาสนาพุทธกูรูต่างๆหรือว่าจะเป็นมันตอนนั้นยังไม่มีศาสนาพุทธหรือกูรูต่างๆก็คือพวกเหล่าฤาษีรามดาบสพราหมณ์มุนีทั้งหลายเนี่ย ยังพอที่จะศึกษาศาสนาพุทธได้นะ
ค่ะ
ก็เลยมีคำว่าพรหมาจโลกาอันตหัมสติบดีตอนนั้นผมยังนั่งคิดในใจเนี่ยนะแต่ไปตามงานศพเนี่ยทำไมพระพรหมเนี่ยจะต้องมาเชิญพระเจ้าสอนมนุษย์และจะต้องกล่าวอย่างนี้ทุกครั้งก่อนแสดงธรรมเขาบอกว่าถ้าหากไม่มีผู้มาเชิญน่ะตอนนั้นพระเจ้าท่านก็จะไม่มาจะกลายเป็นพระปัจเจกเอาซะนะ พระปัจเจกก็หมายถึงผู้ตรัสรู้แล้วแต่ว่า ไม่มาสอนใครถ้าถามว่าสอนไหมสอนแต่ว่าใครมาถึงคือเหมือนกับว่าลีลาของพระปัจเจกก็คือท่านจะนั่งอยู่ของท่านน่ะหน้าถ้ำแล้วท่านก็จะนั่งมองแล้วใครมาใส่บาตรท่านท่านก็จะยิ้มให้ใครมาใส่บาตรให้นะคือเหมือนกับว่าท่านเนี่ยถ้ามีวาระจิตเหมือนมีใครเนี่ยปรากฏชื่อปรากฏขึ้นมาที่ไหนรู้ไหม
เออ
ปรากฏขึ้นมาในจิตเนี่ยท่านก็จะไปนะเหมือนเมื่อก่อนนู้นก็เคยมีนางนางหนึ่งนะหน้าตาโอ้โหไม่ได้เรื่องเลย ไม่มีอะไรดีเลยนะคือด้วยท่านเล็งจิตช่วงใกล้สว่างนะแล้วตอนวันนั้นรู้สึกว่าเหมือนถ้ำท่านนะมันรั่ว ท่านก็ไปฮะประมาณบ่ายไปหาไปโปรดคนผู้หญิงคนหนึ่ง นางคนเนี้ยเขาก็ปั้นดินอยู่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งบอกโอ้ยนี่สายแล้วไม่ใช่อาหารเช้าไม่ใช่อาหารเพลแล้วปรากฏสักพักหนึ่งนางก็เอาดินนั้นเฟี้ยงเข้ามาใส่บาตรพระปัจเจกพอพระปัจเจกก็หายไปเลยท่านก็ดีใจไงได้ทำบุญสุดท้ายเมียคนนี้ได้เป็นเมียกษัตริย์นะผู้หญิงคนนี้ก็ได้เป็นเมียของกษัตริย์ตอนหลังนะคือเขาบอกว่าอะไรนะรูปกายเนี่ยไม่สวยแต่อย่าไปแตะเชียวแต่นี่เกิดความหลงไหลผิวนุ่มเนียนเกิดความลุ่มหลง
ไม่เรื่องอะไรกันดินอะไรแล้วไง
การสร้างบารมี
ดินอ่ะ
ดิน
ที่เขาปั้นอ่ะ
เขากำลังปั้นดิน
อ่าแล้วยังไง
คือปั้นดินทำหม้อ
ค่ะแล้วยังไงคะ
แล้ว พูดได้ง่ายบาทเขาไอ้นี่ถ้ำพระปัจเจกเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย
อืมอืม
มีบารมีก็คือว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าไปยืนอยู่ท่านก็คิดว่าขออาหารผู้หญิงคนนี้ก็คิดว่าขออาหารไม่ได้ขออาหารแกก็นั่งปั้นดินจะไปทำหม้อสักพักหนึ่งค่ะแกก็เอาดินทำหม้อนะโยนใส่เข้าบาตร <laughs>
อ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วท่านก็หายตัวไปเลยพระปัจเจกก็เสด็จหายไปเลยพอหายเสร็จ
อืมอืม แล้วเอาดินนั้นไป
ไปซ่อมไอ้นี่ซ่อมถ้ำของท่าน
อืม
ปรากฏสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นน่ะ มาเกิดชาติใหม่
ไม่แล้วเขาตั้งใจที่จะใส่บาตรไหมหรือว่าเขาโมโหหรือยังไง
เขากำลังโมโหอยู่
อ๋อเหรอ
อ๋อแต่ด้วยว่าบารมีของการสร้างบุญกับพระพุทธเจ้าถึงแม้จะเป็นเศษเล็กเศษน้อยเป็นอะไรเนี่ยได้เป็นเมียพระราชาเขาบอกหน้าตาเนี่ยไม่ได้สวยเลย
อืม
<laughs> หน้าตาไม่ได้สวยเลย
เออ
แต่กษัตริย์อะไปเดินทางไปตอนกลางคืนไปมืดๆ ไปกับทหารคู่ใจนะ
อืม
และแอบไปโดนตัวเข้าปรากฏสร้างบารมีมาเนี่ยพอโดนตัวเสร็จตโอ้นะพระราชาเกิดความลุ่มหลง <laughs> หน้าตาเนี่ยแบบมันบ้านเลย ไม่มีความแบบ
เอาแล้วพอเขาไม่มาเห็นได้อีกทีเขาไม่ไอ้นี่เหรอ
ไม่มีความสวย ไม่มีความลุ่มหลงในความรู้สึกตรงนั้นคือเขาเรียกบารมีของการสร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าเกิดบารมีขึ้นเนื้อเนี่ยพองมันมีความรู้สึกว่าเนื้อเนี่ยเนื้อนุ่มมากนะกิน
อ๋อเขายังเขาหลงมาก อืม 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 คือตอนนั้นมืดมืด
ใช่กินกายเนี่ยมันหอมผิดปกติท่านเนื้องงไงแต่ว่าอยู่ดีๆคือหน้าตาเนี่ยไม่มีควา
พอตื่นขึ้นมาเป็นไง
มสวยเลย
แล้วยังไงตกใจไหม
ไม่ตกใจเพราะว่า
อ่าเขารักกันแล้วใช่ไหม
มันบอกไม่ถูกคือมันเป็นบุพเพ
อ๋อ อืม
คือการสร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นเสกเล็กเสกน้อยเป็นแบบเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าแค่ทองคำแผ่นเดียวเคยมีเมื่อก่อนมีพระอรหันต์องค์หนึ่ง มีสองพ่อลูกเกิดความศรัทธานะชักโครกมาชักโครกแอบมองชักโครกพระเอาละแล้วสุดท้ายเกิดความศรัทธามากเอาทองคำเปลวเนี่ยไปแปะชักโครก ปรากฏว่าเกิดมาในอีกชาติหนึ่งอ่ะ ก็ได้เป็นมหาเศรษฐีทั้งพ่อทั้งลูก พอเกิดเป็นมหาเศรษฐีแล้วรวยมากๆเป็นหมื่นหมื่นล้านถามว่าเพราะอะไรเพราะตอนนั้นศรัทธามากทองคำเปลวแผ่นเดียวแปะอยู่ตรงชักโครก นะอันนี้เรื่องจริง
ชักโครกมีด้วยเหรอสมัยนั้นน่ะ
มีเป็นมันเป็นหลุมมันเป็นส้วมหลุม
อ๋อไม่ใช่ชักโครกเป็นส้วม
มัน ไม่ใช่ส้วมหลุมมันเป็นส้วมหลุมพอเป็นส้วมหลุมเสร็จเนี่ยทองคำเปลวไปแปะนะแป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 ะด้วยอะไรรู้ไหมขณะที่แปะนั้นน่ะใจมีความเคารพมีความศรัทธาในตอนนั้นเมื่อใจมีความเคารพมีความศรัทธาทองคำแผ่นเดียวเท่านั้นน่ะทองคำเปลวแผ่นเดียวเท่านั้นน่ะ
อืม
เกิดเป็นมหาเศรษฐี ระดับแบบ หมื่นล้านแสนล้านเกิดอย่างนั้นได้จริงๆนะแล้วพอมาทำบุญด้วยเขาบอกว่าการทำบุญด้วยทองคำทุกประเภทอะถ้าหากว่ามีโอกาสได้ทำนะชาติต่อๆไปจะเป็นมหาเศรษฐีหมดอันนี้เรื่องจริงนะ
อืม แล้วอย่างอาจารย์ท็อปอย่างอาจารย์ท็อปไม่อยากจะเกิดแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์โอ้ยอย่าไปพูดเลยนะสิ่งเหล่านี้อย่าไปพูดความปรารถนาของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันนะ
เอ้า ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแชร์กัน
ผู้ ปฏิบัติของแต่ละคนคนทุกคนคิดไม่เหมือนกันการปฏิบัติก็ไม่เหมือนกันมันอยู่ที่ว่าความเชื่อเราจะเข้มข้นขนาดไหนถ้าความเชื่อเราเข้มข้นมากการเกิดย่อมไม่มีถ้าความเชื่อเข้มข้นนะเขาบอกว่า
อืม
มีพรหมอยู่บน หนึ่ง บนสวรรค์มีทั้งหมด5ชั้น มีศรัทธาจริต ปัญญาจริต และความศรัทธาจริตปัญญาจริตแล้วก็ หลายอย่างเข้มข้น5อย่างมี5อย่างผมจำแต่ผมจำศรัทธาจริตกับปัญญาจริตได้แล้วก็กำลังใจ แบบสุดขีดเลย มีทั้งหมด5ชั้น ชื่อชั้นสุทธาวาส5แดนนี้จะไม่มีพระโพธิสัตว์ไปเกิดแต่แดนนี้ จะมีผู้ที่มีบารมีมากๆไปรออยู่ที่นั่นเพื่อที่จะไปนิพพานต่อคือจะไม่มาแล้วอ่ะไม่มาในเมืองมนุษย์อีกต่อไป
หนาวไหม
อาจารย์โอจัดการเลยทำอะไรก็จัดการเอาเลยอาจารย์โอนะแล้วผมเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งว่าผู้ที่อยากมีความสุขความเจริญจริงๆย่อมดูบูชาท่านท้าวมหาพรหมเพราะว่า มีหลายคนนะมีหลายคนเล่าให้ผมฟังว่าอะไรรู้ไหมเพื่อมาพูดใน YouTube นะบอกว่าโอ้ยพระพรหมรู้จัก IG ด้วยนะนะเทวดารู้จัก IG ผมจะเล่าให้ฟังนะ
โพสต์ไม่ใช่เหรอ
โพสอะไรเงี้ยรู้จักผมแบบ
เขาว่าโพสต์อะเขาว่าโพสต์อะ
ท่าน ผมจะเล่าแล้วกัน รู้จัก
<coughs>
ยิ่งกว่าภาษาหลายภาษา รู้ภาษาพระพรหมเนี่ยหนึ่งรู้ภาษาทั่วโลก
ค่ะ
รู้ภาษาทั่วโลกเพราะอะไรรู้ไหม มีหูทิพย์นะ มีญาณอย่างรู้และอีกอย่างหนึ่ง เขาต่างกับมนุษย์ตรงที่ว่ามีความเป็นทิพย์ พุทธเจ้าอ่ะก่อนจะมาตรัสรู้อ่ะประมาณ500,000 ปีอ่ะ นะท่านรู้ก่อนแล้วอ่ะเอาแค่นี้
อืม
เอาเป็นว่าท่านอ่ะมีอายุประมาณ20ชั้นเฉพาะชั้นหนึ่งอ่ะโลกแตกสลาย21ครั้งอ่ะ อะไรจะเกิดในวันหน้าท่านรู้หมด นะคือท่านรู้ล่วงหน้าก่อนมนุษย์เป็นแสนปีเอาแค่นี้เป็นประมาณ
อืม
500,000 ปีอย่างต่ำเอาแค่นี้แหละและสิ่งที่กำลังจะเกิดอ่ะอย่างน้อยอ่ะ ประมาณเกือบ ล้านล้านปีท่านรู้เอาแค่นี้แหละและเราเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เรียนนะเราจะไม่รู้เพราะว่ามนุษย์ที่เกิดในปัจจุบันเนี่ยที่สามารถมีญาณอย่างรู้ได้เนี่ยถามว่ามีไหมมีครับแต่ว่าจำนวนไม่มากนะต้องฝึกสมาธิมากต้องสวดมนต์มากๆนะ
ค่ะ
อย่าง พระอาจารย์หลายๆองค์ที่มีการรู้ความรู้เนี่ยมากๆเนี่ยสามารถรู้การอนาคตได้ทั้งหมดแล้วเอามาพูดเนี่ยบางทีมนุษย์ก็ไปปามาสถามว่าปามาสเพราะอะไรด้วยความไม่รู้นะแต่พรหมเนี่ยรู้นะพรหมรู้ถามว่ารู้ก่อนมนุษย์กี่ปีอย่างต่ำเนี่ยที่ผมเคยเห็นมาในพระไตรปิฎก500,000
อืม
ปี คือพรหมชั้นสุทาวาสลงมานับดอกบัวตอนที่รู้สึกว่าจะล้านล้านปีมันลงมาข้างล่างแล้วมานับดอกบัวว่ามาดูตอนที่โลกอุบัติมาใหม่ๆ
อืม
1 2 3 4 5ปรากฏว่ามีพุทธเจ้ามา5องค์ในโลกเพราะดอกบัวขึ้นงอกขึ้นมา5ดอกสักพักหนึ่งแล้วท่านก็เลยประกาศพรหมสุทาวาส5ประกาศเป็นเวลา500,000 ปีให้จงเตรียมตัวกันเอาไว้องค์สมณะโคดมจะลงมาในโลกแล้วสักพักหนึ่งพอกล่าวสมณะโคดมพระพรหมทั่วไปท่านก็รอท่านก็ตั้งตารอแล้วอุบัติขึ้นในโลกอุบัตินี่คืออะไรรู้ไหมอุบัติเป็นมนุษย์ อุบัติเป็นเทวดาอุบัติเป็นพรหมเพื่อฟังธรรมรอฟังธรรมเอาแค่นี้แหละนะแต่สัตว์ไม่มีสิทธิ์ได้ฟังธรรมเพราะการเป็นสัตว์นั้นต้องรอเวลาที่จะมาเกิดเป็นคนเพื่อฟังภาษามนุษย์ให้ได้ และจะเกิดเฉพาะในชมพูทวีปเพราะว่ามีอมรโคยากุรุทวีปมี3ทวีปนะอโคยาอมรกุรุทวีปเนี่ย3ทวีปเนี่ยอายุคนอ่ะมี400ปีมี100ปีนะแล้วก็มีหลายร้อยปีมากกว่านั้นก็มีเยอะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราเล่าในทวีปของเราก็คือชมพูทวีปมีอายุ100ปีเฉลี่ยโดยเฉลี่ยแต่ว่าบัดนี้มีอายุประมาณ75ปีนะบัดนี้อายุโดยเฉลี่ยเพราะทุกๆ100ปีที่ศาสนาพุทธหายไปมนุษย์ชีวิตมนุษย์จะหายไป1ปี จนตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ เท่าไหร่อ่ะเขาบอกจนมนุษย์เหลืออายุ50ปี ตอนนี้ 2,500 ปีผ่านมาแล้วก็กับมนุษย์หายไปแล้วครึ่งหนึ่งชีวิตนะก็เฉลี่ยเขาเชื่อกันอย่างนั้น
25 ปี
<coughs> หายไป25ปีก็เท่ากับว่าเหลือ75อย่างมากสุด
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย หลายๆคนเนี่ยคนที่เป็นมนุษย์ธรรมดาชอบชะล่าใจนะบอกว่าเทวดาเทพพรหมเขาจะรู้ได้ยังไงรู้จักภาษาอะไรในโลกนี้ได้ยังไงบอกว่าเอาง่ายๆแหละ ใครจะเกิดเนี่ยชื่อเกิดอะ ชื่อวันตายมีมาก่อนเกิดเอาแค่นี้แหละคือลงมาเกิดเสร็จเขากำหนดวันเวลาไว้จนหมดแล้วจากไว้จนหมดเลยแต่แค่เพียงว่าคนนั้นเกิดมาเพื่อมาทำอะไรนั่นแหละคืออีกเรื่องหนึ่ง ผมอะ แคลงใจตรงไหนรู้ไหมมันคนชอบหัวเราะนะว่าเทวดาเนี่ยจะรู้จัก IG ได้ยังไงจะรู้จักพวกคอมพิวเตอร์ได้ไงผมบอกได้เลยว่ารู้ยิ่งกว่ามนุษย์ซะอีกรู้เพราะอะไรเพราะความเป็นทิพย์เนี่ยมันละเอียดกว่าเยอะถามว่าความเป็นทิพย์นั้นเป็นยังไงมันเป็นอนังคยานดุเพนิวาสานุสียานสามารถระลึกชาติได้
เพราะว่าทุกท่านหมายถึงว่าท่านนะต้องรู้ทุกการกระทำของมนุษย์ไม่คือไม่มีอะไรที่ท่านจะไม่รู้ในโลกนี้
ใช่ไม่รู้รู้ตั้งแต่เกิดจนตายและรู้ว่ามนุษย์คนนั้นน่ะ
อืม
มาเกิดเนี่ยสร้างบุญสร้างวาสนาไว้เท่าไหร่ยังไงเพราะ
ใช่สร้างบุญสร้างกรรมอะไรบ้างนะคะ
ไม่งั้นจะไม่มีบัญชีในชื่อทั้งหนังหมา
อืม
ทั้งแผ่นทองคำ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ทำบุญและทำบาปกันทุกวัน
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคือทุกการกระทำถูกจดไว้หมดเลย
อืมเขาบอก
ความคิดด้วยไหม
ถูกจดไว้เหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่า
เออ
ใครเขาบอกอย่างการสวดมนต์ภาวนาเนี่ยเขาบอกว่า มนุษย์ไม่รู้แต่ผีรู้น่าผีรู้ได้ไงผีได้ยินผีรู้ถามว่าเพราะอะไรเพราะคนสวดมนต์เนี่ยมันสว่างกว่าคนปกติคนปกติเดินไปไหนมีขี้กับไส้ผีไม่เข้าใกล้แต่ถ้าคนที่สว่างอ่ะพวกวิญญาณพวกเทพพวกพรหมเนี่ยจะรู้เพราะอะไรเพราะเข้ามาใกล้ๆเพราะอะไรรู้ไหมยิ่งโน้มจิตเข้ามาคนนี้มีความสุขเขาถามว่าความสุขมันเกิดจากอะไรเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ได้ยินเสียงสวดมนต์จากอะไรในจิตลึกๆเขารู้ทันที อันนี้คือรู้เพราะฉะนั้นน่ะ พรหมอ่ะเทวดาเทพพรหมเนี่ยรู้ทุกสรรพสิ่งแต่แค่เพียงว่าท่านไม่พูดทำไมเพราะอะไรเพราะท่านไม่มีกายหยาบนะบางทีเนี่ยมนุษย์เนี่ยชอบไปคิดว่าไอ้เทคโนโลยีที่มนุษย์คิดทั้งหมดเนี่ยพวกเราเทวดาเทพพรหมไม่รู้รู้แม้กระทั่งนิวเคลียร์เนี่ย ในสมัยโบราณเนี่ยเกาลบเกาลชุนใช้ลบกันเนี่ยเขาเรียกศรพรหมาสตร์ นั่นแหละเขาเรียกนิวเคลียร์คือนิวเคลียร์ยุคแรกๆที่พวกเหล่าเทวดารู้จักกันนั่นแหละเขาเรียกพรหมาสตร์ศรพรหมาสตร์มีอำนาจเท่ากับนิวเคลียร์ อำนาจก็คือสามารถทำลายล้างเมืองฮะ
อาจารย์ท็อป ต้องบอกด้วยว่าเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะอาจารย์ท็อปไปเอามาจากไหนอ่ะ
มหาภารตะ
อืม
นะใครอ่านมหาภารตะจะรู้จัก
ใช่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ท็อปยกเมฆอะไรมานะถ้าบางคนไม่เคยรู้มาก่อนอะไรแบบนี้นะคะ
ถ้าเปรียบเหมือนโควิดทุกวันเนี่ยเขาเรียกเชื้อฮาลาฮาละนะเชื้อทำลายจักรวาลนี่เชื้อฮาลาฮาละ
อืม
เชื้อฮาลาฮาละเนี่ยพระศิวะปากามีเนี่ยตรงคอที่เป็นสีม่วง ดื่มพิษเข้าไปตรงคอนะเขาเรียกเชื้
พระศิวะปังกามี่
อ ปางกามีเขาเรียกเชื้อฮาลาฮาละเชื้อฮาลาฮาละเนี่ย
จะ มีเชื้อโรคอะไรนะเชื้อ
อยู่ที่คอเชื้ออยู่ที่คอ คอพระศิวะจะเป็นคอจะเป็นสีม่วง
แล้วที่อาจารย์ท็อปเคยลงทรงท่านแล้วคะอาจารย์ท็อปอะ
สากคอมาก
สากคอแบบว่าแบบเสียงแหบไปเลยอะอืม
ไอเลยไอระคายคอรู้พอรู้อยู่เขาเรียกเชื้อฮาระเคยได้ยินนะเพราะตอนนั้นผมยังคิดในใจว่าเชื้อที่รุนแรงและสามารถทำลายโลกได้เป็นพิษมากมันคืออะไรเขาบอกเชื้อฮาระฮาระ
อืม คนนั้นเขามีองค์เป็นท่านนี้เหรอ
จะใช่ถูกต้อง
อืมคนที่มานะใครไม่รู้จำไม่ได้ละ
มีเยอะแยะ นะ คนที่มาก็มีสองแบบ
เยอะค่ะมีเยอะจริง
มีที่มาหาเรามีสองสามแบบคือมีมาลองแล้วก็มีมาตามหาตัวเอง บางทีเนี่ย การตรวจองค์ตรวจเทพของผมมาเป็นวิธีที่จำเพาะ แต่ถามว่ามันรู้ได้ไงมันรู้ได้ด้วยความรู้สึกเขาเรียกใจเป็นทิพย์ใจเป็นทิพย์คืออะไร ถึงรู้ก็ไม่พูดพูดไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมมันสัตว์มนุษย์ชอบปรามาสสิ่งที่มองไม่เห็นอันนี้เรื่องปกติผมรู้นะเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายอ่ะคิดว่าตัวเองรู้ตัวเองฉลาดคิดว่าตัวเองสามารถเรียนรู้คุณเรียนหนังสือธรรมดาเรียนวิทยาศาสตร์เหมือนมนุษย์ปกติแต่โดยจริงแล้วอ่ะ มนุษย์อ่ะ ยังห่างไกลเทคโนโลยีพลังจิตหรือความเป็นทิพย์ของเทวดาอยู่มากเทพพรหมอยู่มากเลย
สแกนเนอร์เหรอคะ
ใช่เขาเรียกรวมๆเลยนะพลังจิตของเทวดาเนี่ยเข้มแข็งกว่าเข้มแข็งแน่เข้มแข็งกว่าเราแน่แต่เว้นนอกจากว่าจะสะสมบารมีเหล่านี้มาเป็น200,000อสงไขยกำไรแสนกัปจะเป็นพระปัจเจกได้นะหรือเป็น เรียกว่าอะไรนะสาวกได้สาวกแบบชั้นต้นๆได้ก็จะต้องเป็น100,000คนที่จะแบบฝึกบารมีฝึกสมาธิได้เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ
อืม
200,000เพราะว่าจะเป็นพุทธเจ้าก็ต้อง400,000ขึ้น
อืม200,000อะไรคะ
200,000อสงไขยกำไรแสนกัปนะ
แล้วพระพุทธเจ้าอ่ะต้องสะสม
กำลังใจเนี่ย400,000อสงไขยกำไรแสนกัป
อืม
ไม่ใช่ ปัญญาบารมี400,000อสงไขยกำไรแสนกัปกำลังใจนี่800,000อสงไขยกำไรแสนกัปแล้วก็วิริยะบารมี16แสน16แสนอสงไขยกำไรแสนกัปโอ้โหแบบนานแสนนานเลยแบบนานแบบสุดๆอ่ะ แล้วจนสุดท้ายได้อุบัติเป็นพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าจะมีอยู่3ประเภทหลักๆแต่ที่ ไม่กล่าวกันก็ส่วนใหญ่ก็คือนอกสมัยพุทธกาลเขาเรียกว่ามหาทันดรกัปนี่ก็คือว่ามีสัตว์น้อยใหญ่เวียนว่ายตายเกิด แต่ กลับไม่มีพุทธเจ้าออกสอนมนุษย์มีแต่พระปัจเจกเดินไปเดินมานะอุ้มบาต
อืม
รแต่งเป็นพระเนี่ยแหละแต่ว่า ท่านใครที่มีบุญก็ตามท่านเข้าถ้ำไปตามท่านมาฟังธรรมหน้าถ้ำท่านก็นั่งอยู่หน้าถ้ำมาแหละแล้วใครอยากรู้อะไรก็อยู่แล้วท่านไม่ค่อยเดินทางไปท่านก็เดินทางไปเขาคันธมาศบางทีก็เดินทางไปเขาที่มีต้นไม้
อืม
ไปทั่วไปหมดเพราะว่าท่านอยู่บนเขา
อืม
ท่านอยู่ห่างไกลจากผู้คนถ้าไม่จำเป็นท่านก็ไม่มายุ่งกับคนเพราะว่าคนมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ คนบางคนเนี่ยเขาปรับหมิ่นเขาอะไรปามาสมันตกนรกไม่มีประโยชน์อะไรท่านก็เลยเฉยๆเว้นนอกจากมีกษัตริย์บางเมืองเนี่ยนับถือท่านก็ลงท่านก็จะลงไปให้โปรดแค่นั้นเอง เพราะนั้นเรื่องราวเหล่านี้ละเอียดมากเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานเนี่ยท่านรู้มากแล้วท่านก็มาเล่าให้ผมฟังเนี่ยแล้วให้มาผมบอกแล้วเนี่ย
อาจารย์ท็อปเล่าเองเนี่ยแหละค่ะอาจารย์ท็อปเนี่ยเป็นคนมีความรู้นะไม่ต้องมาโยนใส่อาจารย์โอ
นะ
ก็เนี่ยนั่งฟังด้วยกันเนี่ยแหละ
นะ
อืม
ผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่ง ท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยถามว่าทำไมเจริญก้าวหน้าสิ่งใดที่เจริญสิ่งใดที่ก้าวหน้าสิ่งใดที่เป็นแพทย์ พระพรหมรู้หมด เคยมีครั้งหนึ่งสมัยก่อนนู้น
สิ่งใดที่เป็นแพทย์พระองค์รู้หมด หมายถึงสิ่งใดที่เป็น
รู้ ที่เป็นเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ไม่ต้องเอามากหรอกมนุษย์เนี่ย
อ๋อ
ผมได้ฟังเรื่องหนึ่งของแม่ชีบุญเรือนแม่ชีบุญเรือนรู้ ภาษาฝรั่ง แล้วก็เขียนหนังสือเป็นภาษาฝรั่งแล้วบอกว่าให้ปรุงยาแบบนี้ แน่ทั้งที่แม่ชีบุญเรือนเนี่ยเรียนหนังสือแค่พออ่านออกเขียนได้แต่คนที่เป็นหมอแกแปลกใจว่าทำไมอ่ะคนที่นั่งสมาธิมากๆกับเขียนหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยประมาณ5บรรทัดเป็นสูตรทำน้ำมันโดยเฉพาะที่เอามานวดตัวคนมารักษาโรคคน
อืม
อย่างสมุนไพรวิเศษนิยมอย่างเงี้ย นะก็ท่านก็เขียนสูตรให้กับ
อ่ะบาง
เอง
คนรุ่นหลังบางคนอาจจะไม่รู้จักผงวิเศษนิยมนี่เขาเอาไว้สีฟันนะคะ
ทุกวันนี้เป็นทำเป็นยาสีฟันก็มีรุ่นยาสีฟันก็มีแล้วก็
อืม เมื่อก่อนจะตอนเป็นเด็กอาจจะเป็นซองสี่เหลี่ยมไงแล้วก็ตัดออกใช่ไหมพอตัดออกนะบางคนเนี่ยเขาเอามือป้ายแล้วก็มาถูฟันแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะแบบ เอาแบบยาสีฟันมาป้ายแล้วก็แบบว่าให้ผงนั้นนะติดอยู่ที่แปรงสีฟันแล้วมาสีฟันอะไรแบบนี้จะไม่มีฟองนะคะแต่จะมีความเย็น
อย่างนายประยงตั้งจงจิตอย่างเงี้ยเจ้าของยาห้างตาใบโพเงี้ย
อืม ค่ะมี
ก็พระสองกระบะมาจากคนสองกระบะที่จนนะแต่ว่า
ยาสองกระบะใช่ไหม อืม ยาสองกระบะ
ลงไปเข้าไปหาหลวงพ่อปานแล้วขอคาถาเงินล้านพระปัจเจกพุทธเจ้าจึงกล่าวบอกสูตรนะนั่งอยู่ต่อหน้าเงี้ยแล้วก็กล่าวบอกสูตรกล่าวขึ้นมายกมือขึ้นมาแล้วก็กล่าวบอกสูตรในนิมิต จึงกลายเป็นยาทุกวันนี้เป็นยาประเภทหนึ่งที่ต้านไวรัสโควิด ทุกวันนี้นะเป็นยาประเภทหนึ่งที่ต้านไวรัสโควิดที่เขาใช้กันนะ กินทีละ5 เม็ดนะมีวิตามินซี2มีวิตามินซี1มีตาใบโพ5 เม็ดต่อมื้อนะ
ยาตาใบโพเขาเรียกว่าอะไรยาขมยาหอมยาอะไรนะ
นั่นแหละตาใบโพแหละนะเอาไปว่ายาแคปซูลนั่นแหละไม่ใช่แคปซูลเป็นไอ้นี่เป็นยาแผนโบราณเป็นลูกเกาะเป็นแผนโบราณเป็นเม็ดๆอะไรนะ
ยา อืม รู้สึกจะเห็นใครวางไว้ตรงนั้น อะไรยาห้างตาใบโพนะยาขมมากหรือว่าอะไร
ก็ ยาขมยาเขียวเนี่ย
อืม ยาเขียวเออ
ยาเขียวนะ
ยาเขียว
ก็นั่นน่ะแหละทั้งหมดเนี่ย เป็นบารมีของ พระอริยสาวกหรือผู้ที่มีความอย่างรู้บางทีเนี่ยเราพูดออกมาเนี่ยให้คนฟังเนี่ยทุกคนบอกว่ามันจริงเหรอมันมีจริงเหรอคุณลองไปอ่านแล้วคุณลองตามดู
ไม่รู้มาเรื่องนี้ได้ไงนะอาจารย์ทอม
ก็เรื่องท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยถามว่า
ก็เนี่ยใครตามหาความเจริญก้าวหน้าในชีวิตให้บูชาท่านท้าวมหาพรหม
ใช่ท่านท้าวมหาพรหมเนี่ยอย่างองค์เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ถ้าใครได้บูชานะความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะไม่มีผิดหวังเพราะว่า
เดี๋ยวให้เห็นหน้าชัดๆหน่อย
ผม นี่เห็นหน้านะประดับ ด้วยพลอยสีแดงนะตอนแรกเราคิดในใจว่าเอ๊ะพิมพ์เนี้ยผมไปตามหาหลายครั้งพิมพ์เนี้ยผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน
มาเดี๋ยวช่วย
ผมไปตามหาไม่รู้กี่ครั้งผมไม่เจอนะเนี่ยผม เพิ่งเจอพอเจอเสร็จเนี่ยผมประทับใจมากตรงไหนรู้ไหมยังมีอีกเหรอพิมพ์นี้ที่เอาออกมายังทำมาอยู่ ทั้งนั้นที่ว่าพิมพ์นี้หายไปนานมากเลยแล้วหลายคนเนี่ยแบบสวยถูกใจมากสรีระเนี่ยถูกสร้างมาดีมาก
คือ แบบนี้จะมีอยู่องค์หนึ่งที่อาจารย์ท็อปท่านจะเอามาวางไว้ตรงนี้ค่ะ คู่กับพระอินทร์สีเขียวอ่ะ
อยู่มานานแล้วองค์นั้นนะ
นึกออกไหมองค์เนี้ยก็จะวางตรงนี้ค่ะเสร็จแล้วพระอินทร์สีเขียวก็จะวางตรงนี้คู่กันตลอดเลยแต่แบบเนี้ยแบบนั้นเลยแบบนั้นเลยแบบเหมือนกันเดะเลยแต่เพียงแต่ว่าอันนี้ก็ใหม่นะคะแล้วก็ซีลพลาสติกพร้อมบูชา
ใช่ สีผ่องมาก
ใครอยากจะบูชาก็เชิญ
นี่เป็นทองออกมุกเป็นทองออกมุกมันวาวเลยนะครับนะทองอันเนี้ยนะ
นะคะเช่าได้ สีทอง
ออกมุกมันวาวเลยนะเนี่ยดูดิ มันวาวนะทองมันวาวเลยหายากนะครับนะเอาละ นะ
มีสีทองแล้วก็มีเพชรพลอยแดงติด หน้าผากนะเขาเรียกอะไรกระจังอะ
นะ จังก็หลายๆคนเนี่ยอยากจะหาความ
ในมือพร้อมเลยใช่ไหม
มีหมดทุกอย่าง
มีทั้งตำรามีทั้งแว่นแก้ว เขาเรียกแว่นแก้วอะไรนะอาจารย์ทอม
แว่นแก้วก็เป็นแก้วที่เอาไว้ตรวจสำรวจโลกเนี่ยแหละ
มีสังนะคะมีหม้อ มีอะไรคะเนี่ย
กงจักรไง อ๋อมีเขาเรียกคทาไม้คทา
ไม้อะไร คาถาแล้วก็กงจักรด้วย แว่นแก้วท่านก็มีนะคะ
นะอ่ะนะถือว่าเป็นพรหมที่ให้พรนะครับนะ
นี่ หน้าสวยนะเห็นอีกทีอาจชัดๆนิดนึง เพราะว่าสะท้อนแสง
มีคนมาถามผมเยอะว่าจะจำหน่ายไหมเมื่อก่อนนี้นะ
ก่อนหน้านี้บอกเอาแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ย
มาถามผมแล้วหายเงียบไปหลายคนก็เพราะอะไรรู้ไหมผมไม่จำหน่ายแต่
ใช่ใช่ เพราะว่าองค์นั้นอาจารย์เขารักมาก
มาเพราะว่าอยู่กันมาตั้งแต่แรกๆมาเมื่อครั้งแรกๆเอาละครับนะก็ติดต่อเช่าบูชากันได้นะครับที่ท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานนะ อ่ะนะมาครับ ติดต่อเช่าบูชาได้นะครับนะที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับนะเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณมิตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับเอาละสำหรับรายการของเราในรอบนี้ท่านอาจารย์โอกับผมเข้าไปแล้วครับสวัสดีครับ